ดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัว IOTA นะครับ หรือว่าตัว MIOTA นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โดย IOTA เนี่ยมันก็ไม่ใช่บล็อกเชนจริงๆนะครับ มันก็เลยไม่มีคนขุดนะครับ ซึ่งแปลว่ามันก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ โดย IOTA เนี่ยตั้งเป้าว่าจะเพิ่มยอดในการใช้งานให้แบบไม่มีลิมิตไปเลยนะครับ โดยจะพยายามทำให้ค่าใช้จ่ายมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทำธุรกรรมระหว่างอุปกรณ์ IoT นะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ จะต้องมีอุปกรณ์ IoT นะครับ หรือว่าอุปกรณ์พวก Internet of Things นะครับประมาณ สองหมื่น ล้านกว่ากว่าเครื่องนะครับ แน่ๆนะ คือมันก็ถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ไปเลยนะครับ พวกเขาก็วางแผนว่าด้วยข้อมูลต่างๆที่เขาเก็บได้เนี่ย น่าจะนำเอาไปทำพวกแบบประกันรถยนต์แบบใหม่ได้แน่ๆนะ แล้วก็แบบความเสี่ยงพฤติกรรมต่างๆเนี่ยก็เอาตามพฤติกรรมของเราไปเลยนะครับ คือความเสี่ยงที่เราจะนำไปทำประกันเนี่ยก็เอาตามพฤติกรรมของเราเป็นหลัก ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะปูทางไปสู่การทำเมืองอัจฉริยะในอนาคตด้วยนะครับ โดย IOTA เนี่ยก็มีผู้ก่อตั้งรวม สี่ คนนะครับ โดยจากที่ได้ทราบมาแล้วเนี่ยก็มาเป็นการทำงานที่ไม่มีบล็อกเชน แต่ว่าก็ยังได้ประสิทธิภาพได้เนี่ย มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับ แต่แต่ว่าด้วยเทคนิคของ Tangle เนี่ยที่มีชื่อว่า Directed Acyclic Graph เนี่ยมันก็สามารถที่จะรักษาความสามารถของบล็อกเชนในการทำธุรกรรมที่ปลอดภัยได้ โดยที่ไม่ต้องทำบล็อกเลยครับ ก็ฟังดูแล้วแบบมันเฉียบมากนะครับ โดยพวกเขาได้เขียนอธิบายว่า IOTA เนี่ยมันไม่ควรที่จะหมู่มองว่าเป็นเหรียญทางเลือกนะ เพื่อแทน Crypto เคอเรนซีที่มีอยู่เช่น Bitcoin นะครับ แต่ว่ามันเนี่ยควรจะมองว่าเป็นส่วนขยายของระบบบล็อกเชนที่กำลังเติบโตซะมากกว่า แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ IOTA เนี่ยก็ได้ทำการร่วมมือกับบริษัท Volkswagen นะครับผู้ผลิตรถยนต์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วก็ได้ทำโครงการร่วมกับเมืองไทเปด้วยนะครับ โดยในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่ใช่บล็อกเชนครับ โดยในอดีตเนี่ยมันก็จะมีนักวิจัยเนี่ยอ้างว่าเขาได้พบช่องโหว่ในตัวโค้ดของโครงการนี้อีกด้วยนะ ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครๆชอบโครงการนี้นะครับ ก็เข้าไปอุดหนุนเขาได้นะครับที่ Binance นะครับ อันนี้ก็จะมีเหรียญของเขาอยู่ขายดูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นเหรียญที่ดูแปลกๆดีนะครับ อย่างสำหรับตัว IOTA เนี่ย ถ้าเพื่อนสนใจก็ไปอุดหนุนได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ